สวัสดีครับ ยังอยู่กันที่ Philippines ประเทศที่เฉลิมฉลองคริสต์มาสยาวนานที่สุดในโลกนะครับ คืนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชุมชนแห่งหนึ่ง ซึ่งเขาตกแต่งบ้านต้อนรับคริสต์มาสอย่างสวยงาม และมีขนมพื้นเมืองให้ทานด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสไปเยือน Philippines ในช่วงคริสต์มาสต้องแวะมาที่นี่นะครับ ถนนโปลิคาปิโอในมะนิลา เพราะในชุมชนนี้บ้านแต่ละหลังเขาจะประดับประดาตกแต่งด้วยแสงไฟ หรือเบเลนสถานที่จำลองการประสูติของพระเยซู บ้านที่ดูน่ารักและโดดเด่นที่สุดเห็นจะเป็นบ้านนี้ละครับ บ้านซันตาคลอสที่เต็มไปด้วยตุ๊กตาซันตาคลอสยืนหันหน้าออกมายิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับผู้คนที่เข้ามาถ่ายรูปกันเต็มไปหมด การตกแต่งบ้านรับเทศกาลคริสต์มาสของชุมชนนี้ก็ทำมาเป็น 10 ปีแล้วนะครับ พอมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยว คนในชุมชนก็ออกมาตั้งโต๊ะขายอาหารเครื่องดื่มไอศครีมกันเยอะแยะไปหมด เป็นรายได้พิเศษเสริมขึ้นมาสำหรับคนในชุมชน ตามผมมาครับ ผมจะพาไปทานขนมพื้นเมืองของ Philippines ที่ชื่อบีบิงกา บีบิงกานี่เป็นคัพเค้กที่โรยหน้าด้วยชีสขูดและก็ไข่เค็ม ตอนแรกก็คิดว่ารสชาติคงจะแปลกๆนะครับ คัพเค้กกับไข่เค็ม แต่พอทานเข้าไปจริงๆ แล้วต้องบอกว่ารสชาติกลมกล่อมมาก เพราะไข่เค็มของที่นี่ไม่เค็มมาก บวกกับความหวานนิดๆของคัพเค้ก เป็นขนมพื้นเมืองที่มาสรับอร่อยครับ ส่วนขนมพื้นเมืองร้านนี้ก็น่าสนใจครับ ชื่อปุโตบุงบง ทำจากแป้งข้าวเจ้า มีให้เลือกหลายรส ทั้งสตรอเบอรี่วานิลาช็อกโกแลต แต่ผมขอเลือกรสเผือกครับ วิธีทำเขาจะเอาแป้งใส่ลงไปในเครื่องแบบนี้นะครับ พอสุกออกมาก็ราดด้วยเนย ชีส และตามด้วยมะพร้าวขูด เวลาทานเราจะได้รสชาติเค็มนิดๆ หวานหน่อยๆ ตัวแป้งก็จะหนึบๆ ทานร้อนๆนี่ต้องบอกว่ามาสลับจริงๆ อร่อยมากจริงๆครับ ส่วนร้านนี้ขายน้ำมะนาวใส่แตงกวา น้ำมะพร้าวกลิ่นใบเตย ก็อร่อยไปอีกแบบนะครับ ใครจะลองเอาสูตรนี้ไปทำขายดูก็ได้ เห็นบรรยากาศอย่างนี้แล้วคงจะต้องร่ำลาท่านผู้ชมด้วยคำว่า Merry Christmas ในภาษาฟิลิปปิโนนะครับ เขาพูดว่า Maligayang Pasko สวัสดีครับ